สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเมื่อนี้มาพบกันกับสลาอีกอ่ะมื่อนี้สระก็ลงมาเกี่ยวข่าวทุกคนเนาะเมื่อก่อนนะัทท้นสละว่าสิเกี่ยวในมือออกไมห่หนึ่งคำนะทุกคนเนาะแต่ว่าแต่ว่บาบ่ได้เกี่ยวนะทุกคนก็เลยออกมาเกี่ยวในมือ الأ, สามคำทุกคนเลยหลังจากว่าฝนตกเนาะอหออยู่เขาที่ลานะทุกคนก็เลยบ่ได้เกี่ยวข่าวเกี่ยวหนามทุกคนแต่ว่ามื่อนี้แดดออกก้นเนาะบังแดดก่อน <laughs> มื่อนี้แดดออกสระก็ลเลยลงมาเกี่ยวข่าวทุกคนเลย ขอภาวนาบอกหายฝนตกมาทุกคนเนาะเพราะว่าสละสสีด้เกี่ยวข่าแล้วทุกคนนี่นะเขาห้องตลากัดซุกแล้วทุกคนเนาะจนมันสีกรอบแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็ับลงไม้ลงมือเกี่ยวเข่าเขาแ้ทุกคนเนาะตอนนี้ก็สิบ่อลายใ่ห่างมาทุกคนเ้ยพอสีเกี่ยวเข่าในมือนั่นก็เลยบว่เกี่ยวฝนตกนะทุกคนสีเกี่ยวเบิ่งไม้ทุกคนยามเกี่ยวเข่านี่้นายังเต็มไฮนาอยู่นี่บัดยามหยาดนำมันมีหนามทุกคนเนาะจนว่า ตอนนาลาดตกกะจนได้ปีงหนามานทุกคนเนาะโอเคตอนนี้สลาดก็บชิเกียวขาวเลยเนาะมาเกี่ยวขาวทำกันเด้อนี่เกี้ยวขาวทีเลาวตอนนี้บรรยากาศยามเสาร์เนาะชิเกียวบลายทุกคนยามฝนตกเนาะแทนทีสีฝาเขียวสิประมาณนี้นะทุกคนเนาะสลาดก็บุ่ค่อยถนัดอะไดเด้อเนาะทุกคน ไว้วางก็มาเกี่ยวข้าซอยสระได้ดึกจ้าเกี่ยวเข้ามือเล็กจะปินจังไดเกี่ยวข่าสองคนนะทุกคนเนาะคนหนึ่งเป็นมือกล่องคนหนึ่งเป็นเกี่ยวข่าอยู่บอกว่าไม่มีคนนะทุกคนเนาะอดสาไปก่อน นี่แหละกับสิตัวมานี่อยทุกคนที่จักสารเน่ยสักหน่อยใครวางมัดจ้อยตลาดอะไรด,ดีจ้าโอเคทุกคนเนาะตอนนี้ตลากระเกียวเขามาฮอตฉีนะคะกระเคิงทางทุกคนเลยอยากนอนใครสักจุดว่าเมื่อยหลายเนาะเพราะว่าเขาออกมือทับยิ้มน,นะทุกคนเขาก็เลยว่าแบบยังท่านจ่นนะกันยังเมื่อยเนี่ยักหน่อยเนาะ <c oughs> เดยั <c oughs> งฮอตกระเกียวไปเรื่อยๆทุกคนเมื่อวันนี้ท่านแดงแตงสีตลาดที่สุอกรุ๊ปมากนะทุกคนแอบร้าย ไเนาะเกี่ยวไปเอะไรเขาเขากับใดใดีเะนะทุกคนเนาะมันมันเป็นเขาแน่เนาะมันเป็นกกเป็นเขาฮะนะทุกคนเพราะว่าหยาเขบมาลายนะก็เลยเกี่ยวง่ายอย่งมันก็เลยเกี่ยวง่ายแน่เนาะคันมันมีหยาลายๆันอันนี้หน้าที่เขาดำนะทุกคนเนาะบ่อเดียวนะคันว่านหน้าวานฮมันจะมีแต่หยาลายทุกคนเลยแต่วันนี้กันญยาลายเช่นกันแต่วันศรดาลกช่วงก่อนทันนี้ช่วงเขา ตำบหน้าแล้วะนะตลาดลกเนาะพัยาออกก็เลยอยากกำบลายเกี่ยวเข่าเร็วนช่างหนี่นการซื้อมาลูหัวใส่ทุกคนเนาะจองตามหายเนาะเกี่ยวตอนเสาตอนเลงมัดทุกคนยานปนหั่มเนาะตรงนี้ปนกะที่ตกตลอดทุกคนเลยเพราะว่าพยุมันเข่าฮะนะทุกคนเกี่ยวเข่าจองคนทุกคนเลย เข่าก็พือว่าแบบงามแนเนอะทุกคนนอกสานีเนะ <c oughs> าะยองเขาจะคล้องว่าวก็งามและสามีทุกคนหอมเนาะ,ะมีลมทุกคนปกติหันยามเอ่าแกวเข่าเด็กสีหันจะมีลมเนาะลมผัดร้อนงอยมันจะเย็นเนาะอันนี้มันแหลมีลมมันฮาลายสิตกหรือมันก็เลยเป็นแตงสีทุกคนเก,กี่ยวกับเกี่ยวซื้อไมในนี้ หนาปีเหล็กเนาะทุกคนเนาะกี๊ยังกระสือมาใหม่เมบินมือเ,เหล็กเนาะที่เขาเกี่ยวเขาเนาะทุกคนเกี่ยวเขาเข,ขา้าๆขาดกรส,ปนนสกีประมาณนี้เนาะก็ยังเสาอยู่ทุกคนประมาณ เกือแปดโมงนี่แหละตอนนี้ทุกคนแต่ว่ามันแดดแญญต่เนาะคันยาีคนตกูคึมเลยทุกคนเอ้ยมันแดดนี่แหละก็ดีคือกันเนาะพอได้มัดพอได้เกีียวฮนะพอไดต้ตางบ่โดนคันคนตกมาอู้ยโดนเนะญญาะกันสิได้มัดเขาเนี่แ่แน่ว่ามันแดดแดดไล้กับบดีตก้ลยกับบดีสนัดสถาน

มัดตีตัวนี้มะแม่นมัด่ะเฮาอันนี้เนาะมัดเพื่อเฮาตากไหวที่ซื่อทุกคนบัดต้นแรงเฮาทิมามัดอ่าใสตอกมัดอีกเนาะอันนี้เฮาเอาเข่ากับเข่ามัดกันมันแล้วกับตาเมาพึืงไหวนะทุกคนพึ่ให้มันอันนี้ให้มันแห้งต้นแดงแดงเฮาจะลงมามัดไหมประมาณนี้ทุกคนเนาะแล้วพึ่ไหวเดี๋ยวพอให้มันตกนะทุกคน mất làm cành một cành một nó cành rễ chẳng ao tổc mà mất mặt nào nó sinh háp lên nó nhưng mà vợ kéo này, nói mưu mày <laughs> สีแรกได้นี่เพืมาเกี่ยวเขาดึงสีคนนี่ใครจะมัดดังสีนะั่นทุกคนเนาะเกี่ยวๆๆๆ่เกี่ยว่าวเพราะว่าหอดชุกชนะื้นเนาะทุกคนเลยประมาณนี้โอเคแล้วนะทุกคนเนาะตอนนี้สลากอ่าเกี่ยวข่าวหอด เที่ยงเลยเนาะทุกคนเนาะนี่กะเขาที่ห้อเกี่ยวกะสิประมาณนี้สิได้สองสามไฮตอนสามเนะทุกคนเนาะแดดตอนแรงสระสิลงมาใหมา่ทุกคนสิลงมาหมัดเขาแล้วก็หาเขา,ข,าขึ้นมาไหว้เทิงเหือนนะทุกคนเนาะตอนนี้สระกะสิขอ้อโตเมื่อเหือนกันทุกคนเนาะเมื่อให้กินเห็นอยากว่ากินเขาก่อนตอนแดงยังมาใหมา่ทุกคนผอกันตอนแรงเนาะไปเมื่อกัรแดดร้ายคน มาหนึ่งแล้วคนะเยอะลวใส่ซามไฮแต่สานแรงมาใหม่เขาที่มามัดแล้วก็หาเขาขึ้นเหี้ยเนี่ยกัน เนนะทุกคตอนนี้กับเามาหอบแร่งทุกคนเขามามัดเข่าเนาะตอนนี้กับประมาณบ่ายโมงหนึ่งนะทุกคนเพราะเขาฝ่าว่ทุกคนยานทวนมันตกเนาะเขาก็เลยฝ่ามามัดสเตวินเลยเนาะปกติเขาสิบัดประมาณสามโมงเนาะแต่ว่ามือนี้มันผิดปกติยานทวนตกทุกคนเลยเขาฝ่าามัดตอนนี้เขากับที่หาบแล้วนะทุกคนเนาะเขามัดกับได้หหนึ่งแล้วนะทุกคนอย่างอีกสองหเนาะเ้ยมือหทุกคนเอ้ยแรงน้ำฝ้าทุกคน เดียวสุดาสีอาบเข่าขึ้นเมื่อแล้วทุกคนเนาะขนาดตาก่อนสียับเขาทุกคนประมาณนี้แล้วทุกคนเนาะเข่า <clubs> ต้องนน้ำปลา โอ้เฝ่าเห็ดตะเวนนะทุกคนเนาะปกติเขาจะลงมาสามโมงแต่อันนี้มันคือปกติเนื่องจากที่ว่าพุทธแบบว่าเข้าฝาดฝาดต้องพ้นหัอะนะยันพนตกมากรองยู่เหื่อนถัะนะทุกคนเลยแต่ว่าผู้ใได้แบบมีรถตอกๆผ่ันใช่รถตอกเลยก็ได้นะแต่ว่าสะรดีหาพื้นเมือเนาะ หนักกว่ทุกคนเอ้ยเอาอีกเน่อยก่อนักหน่อย ไปบอลน,นักเนาะจักใหม่มันนักใหม่ก็นักเนาะเขาก็นัก,นขขนกไปทุกคนเบื่อก่อน แห้งตอนนี้สละกฝานดฝาดน้ำฝนจนอย่างเราเสร็จจนเซี์แล้วนะทุกคนมันอ่อนเพียอะไรเพราะว่าสละกกระแลนไตแลนเนื้อเนาะซีหาดรอไปทุกคนการแล้วมัดกระหากระแลทุกคนเลยบวดไายตอนมัดตอนทุกคนเลยมีแต่ตอนเทาถามนะทุกคนเนาะโอเคเราไปเอากล่องผลก่อนเนาะไปเหนื่อยแล้ทุกคนเบิ่อไหมฝาบ่เป็นใจดีทุกคนฝาดมือทอย่างเหนื พออ้อขอระยะแปดบาทก่อนคนฝ่าเนี่ยเมื่อยดีทุกคนเอ้ยหายใจจุดแบบบอทัวบอทัวทองเลยนะตอนนี้ทุกคนเหนื่อยได้เหื่อยบ่อได้ถ่ายตอนมัดสำหรับทุกคนเนาะเอามือหนาเนาะเดี๋ยวสลัดที่มัดเข่าถือพี่น้องเบิ้งเนาะสลัดกรเม็ดมัดเข่าเป็นที่กันแต่ว่าวันนี้นีด แต่มันทุกเซิร์นไนดว่าสนใจเกี่ยวเขาแบบทุกเซิร์นาะทุกคนเนาะไม่สาวกับฝาเนี่มาได้สับอนทุกคนแล่นไตเล่นอะไงี้าวเอาเขา่าวกับเเป็นใจมืดเดี๋ยวมาเอาอีกเสิิมอีกสักสอง เดี๋ยวไล่ทุกคนเอ้ยมันจะติดใบเลยเมื่อก่อนทุกคนเดี๋ยวฝนมันจะตก โอเคแล้วนะทุกคนเนาะตอนนี้กับฝนมันซาวตกพอดีนะทุกคนเนาะเขาก็เลยมาจุงงงวมาไหมบองทีเขาเกี่ยวเขาแล้วนะทุกคนเนาะฝนตกแห้งไงทุกคนโอ้ยเกือบสลาคนเขาบ่อทันทุกคนพอดีเมื่อหอดเถื่อนพอดีฝนมาแหงคือยังไงโอ้ยเกือบบ่อทันนะทุกคนเนาะตอนนี้สลากก็เอางงวมากินเนาะอยู่บองทีเขาเกี่ยวเขาแล้วทุกคนเนาะให้มันมากินตอเปลือกนะทุกคนเนาะให้งวมากินตอเปลืองเนาะ มืญอนี้กรจูงมาสองตัวยังอีกตัวหนึ่งกันทุกคนเนาะหมูนาได้คันได้เกี่ยวตัวนั้นจังนสีจูงมันใหม่อีกสระจูงว่ะทุกคนงัวงัวมันจกใจงัวมันแรงน้ำแม่มันทุกคนสระจูงงัวหน่อยนี่แหละงัวมันแรงน้ำแม่มันพอดีเกิดเสียกิ่งหนึ่งยังกิ่งหนึ่งมีทุกคนหาเกิดบพอเห็นทุกคนจังดูสายจังมันอยู่มองไรทุกคนเกเสียกิ่งหนึ่งย้อนแรงน้ำงัวทุกคนเลยโอเคเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้กัญชีบ่กว่าร้ายใหญ่หางทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก่สะสลากัญชีขอโตก่อนเนาะทุกคนเนาะที่ข้อจบสำหรับคลิปนี้สลากัญชีขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วทุกคนเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแต่อย่าลืมกดไ like, ลค์กดซับสไครต์ให้สลาในเด้อเพื่อเป็นิดลังใจให้สลาเฮ็ดคลิปลต่อไปเนาะสเจ้าพนี้กัญชีขอโตไปก่อนไว้พบกันใหม่ในมืออื่นว่าสาั่นบ๊ายบาย Ngorai wang Ngorai